อาจารย์ต้นไม้ครับไปกู้บ้านร่วมกันแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเราเลิกกันบ้านหลังเนี่ยตกเป็นของใครครับอาจารย์
โอเคครับ อยากให้แยกเป็น2ส่วนนะครับ ซื้อบ้าน กู้เงินแบงก์มาจ่าย ซื้อบ้านได้บ้านมาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ หลังจดทะเบียนสมรสเป็นสินสมรส เงินที่มาจ่ายคือหนี้ มันคือหนี้ร่วม คำถามบ้านเป็นของใคร บ้านเป็นสินสมรสครับ ถ้าเลิกกันแล้วก็คงต้องมาดูว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยจะแบ่งกันยังไง แต่คุณจะแบ่งแต่ทรัพย์สินนะ คุณยังมีหนี้สินอยู่ สรุปคุณต้องดูเงินที่เอาไปใช้ซื้อทรัพย์สินเหล่านั้น ดูตรงนี้จะลึกลงไปอีก ว่าเงินที่คุณใช้ซื้อทรัพย์สิน ถ้าคุณเอาเงินส่วนตัวไปซื้อเฮ้ยบ้านหลังนั้นอาจจะเป็นสินส่วนตัวก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณกู้เงินหลังจดทะเบียนสมรสไปซื้อบ้าน อันเนี้ยจะเป็นสินสมรสนะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆสำหรับคู่รัก อยากซื้อทรัพย์สินอะไร คุณจะใช้เงินสินสมรสถูกแบ่งครึ่ง คุณใช้เงินสินส่วนตัวไปซื้ออันนั้นของคุณ แต่ปัญหาที่เจอคือเงินในบัญชีคุณปนกันหมดแล้ว วางแผนดีๆครับในเรื่องของทรัพย์สินคู่รัก ใครมีปัญหาทรัพย์สินเงินส่วนตัวเงินสินสมรสปนกันบ้าง ลองมาแชร์เล่าสู่กันฟังดูครับผม
SFIL ทนายส่วนตัว มือขวาที่ปรึกษาประจำที่คุณควรมี คุ้มค่ามากกว่าที่คุณคิด ติดต่อรับแผน ขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วน จำนวนจำกัด